สวัสดีค่ะเพื่อนๆขาวันนี้นะคะ มืดอีกแล้วนะคะ กว่าจะเลิกงานนะคะ วันนี้นะคะเป็นเสาร์ทำงานนะคะ เพื่อนๆขานะคะ แวะเข้ามาทักทายนะคะ วันนี้จะให้มาดูอาหารเนาะนะคะ แล้วก็มีลูกนกออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆขานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ มีนกแก้วนะคะ นกแก้วพอพัดเนาะของชุดนะคะ ตอนนี้ออกไข่แล้วนะคะ ตอนนี้ได้จะได้ประมาณสี่ฟองนะคะ ต้องแอบดูเขานะคะ เนื่องจากนกแก้วพอพัดนะคะ เขาเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะหวงไข่นะคะ ถ้าเราเปิดหรือว่าเราทำ อะไรกับเขาเนี่ยนะคะ เขาจะจิกไข่เขาทันทีนะคะ เพื่อนๆขานะคะ นกของชุดค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะคะ ก็ก็จะนำมาให้ดูบางส่วนส่วนของวันนี้นะคะ จะไม่ได้ให้ดูนก หงส์หยกเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนกแก้วพอพัดนะคะ ว่าลักษณะของเขานะคะ เวลาเขาออกไข่นะคะเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไงนะคะ พอพัดนะคะ ก็นะคะหลายๆเพจก็จะบอกมาออกลักษณะของ ตัวของนกแก้วพอพัดนะตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไงชุดเองนะคะเริ่มหัดเลี้ยงแรกๆชุดก็เข้าไปศึกษาใน แต่ละช่องนะคะ ว่าเขาแนะนำอะไรยังไงนะคะ จนมาพัฒนานะคะเป็น เรียกง่ายตอนนี้เรียกว่าฟาร์มเลยก็ได้นะคะเพราะว่านกหงส์หยกของชุดค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่พอพัดนะคะ พอพัดแล้วก็เลิฟเบิร์ดเนาะมีนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเขากำลังจะขยายนะคะ ขยายไปเรื่อยๆนะคะเป็นฟาร์มแต่ไม่ขายเนาะเลี้ยงเพราะความรักนะคะ เลี้ยงเพราะความเอาใจใส่นะคะ เอาใจใส่แล้วก็รักนะคะ ไม่ได้คิดที่จะยังไม่ได้คิดที่จะขายเนาะยังขยายไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่านะคะรักนะคะ ประมาณร้อยกว่าตัวแล้วนะคะ เฉพาะหงส์หยกเนาะ นะคะหลายแม่แล้วนะคะ วันนี้ออกประมาณสามคอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะ ทยอยถ่ายให้ดูทีละคอก แต่ว่าตอนนี้ไปดูเลิฟเบิร์ดกันก่อนจ้าโอ้เลิฟเบิร์ดยังไม่ได้เพาะเนาะ เอางี้แล้วกัน ดูง่ายๆนะไปแอบดูนก แก้วพอพัดกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะไข่เขาจะเป็นยังไงนะคะ แอบดูกันเลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะนะคะ เห็นไหมคะนกแก้วนะคะ พอพัดนะคะ เราจะเสียงดังไม่ได้นะคะ ถ้าเวลาเราแอบดูเขานะคะ เราต้องค่อยๆดูนะคะ เพื่อนๆคะนะคะ ถ้าเรารีบเราเร่งเขาจะจิกไข่ตัวเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคะนกแก้วพอพัดของชุดนะคะ ตอนนี้ได้สี่ฟองแล้วนะคะ เพื่อนๆขานะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะได้อีกประมาณสักกี่ฟองนะคะ เพื่อนๆคะเลี้ยงเพราะความรักนะคะ เลี้ยงเพราะความอยากรู้นะคะ เห็นสีสันเขาสวยงามนะคะ แต่ก็เรื่องสีสันนี่สู้หงส์หยกไม่ได้เลยนะคะ แต่แต่ถ้าเป็นสีเข้มๆเนาะก็ต้องเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะคะนกเอ่อตัวเลิฟเบิร์ดเนี่ยสีเขาจะเข้มเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีอ่อนหวานสีเขียวมิ้นท์สีอะไรแบบนี้ต้องเป็นนกแก้วเอ่อนกหงส์หยกนะคะเพื่อนๆขานะคะ แต่คลิป อี พี นี้นะคะ ที่ชุดเอามาให้ดูคือชุดเอาให้ดูนกแก้วพอพัดนะคะ ว่าน้องเขาน่ารักขนาดไหนนะคะ อี พี หน้านะคะ ชุดจะเอาอะไรมาให้ดูนะคะเพื่อนๆรอดูรอติดตามชมนะคะเพื่อนๆขานะคะ เป็นกำลังใจให้ชุดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชุดด้วยนะคะคุณ เอ่อถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากเอาไปเลี้ยงต่อก็กดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ชุดด้วยนะคะ มีอะไรเราจะได้มาพบปะพูดคุยกันเนาะ อี พี นี้ขอบคุณค่ะ